การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ จงแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง EF ที่จุด N กำหนดส่วนของเส้นตรง EF ขั้นตอนการสร้าง ขั้นตอนที่ 1 ใช้ E เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีพอประมาณ เขียนส่วนโค้ง ขั้นตอนที่ 2 ใช้ F เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีเท่าเดิม เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด M และจุด K ขั้นตอนที่ 3 ลากส่วนของเส้นตรง MK ตัดส่วนของเส้นตรง EF ที่จุด N